เปิดสเปคข้อมูลอย่างเป็นทางการ New mg ES รถยนต์ไฟฟ้ารุ่นใหม่ของ MG แบตใหม่วิ่งได้ไกลขึ้น อัปเกรดใหม่ทั้งคัน สนับสนุนโดย SIA สยามอินเตอร์การประมูล ง่ายๆ ใครๆก็ประมูลได้ มีรถมือสองมากกว่า 4,000 คันต่อเดือนให้เลือก จะซื้อไปใช้ก็ได้ หรือจะซื้อไปขายก็ดี การประมูลไม่ยุ่งยากแนะนำที่ SIA สยามอินเตอร์การประมูล เปิดเผยสเปคออกมาอย่างเป็นทางการแล้วนะครับสำหรับ New mg ES รถยนต์ไฟฟ้ารุ่นใหม่ล่าสุดจาก MG ที่เตรียมเข้าทำตลาดในเมืองไทย ในช่วงงานมอเตอร์โชว์ 2023 ที่กำลังจะถึงนี้ โดย New mg ES เป็นร่าง 2 ของ mg ep ซึ่งเป็นรถยนต์ไฟฟ้า Station Wagon ของ MG ที่ทำตลาดในประเทศไทยมาแล้วก่อนหน้านี้ แต่ด้วยการปรับปรุงใหม่หมดทั้งภาพลักษณ์และเทคโนโลยี จะทำให้เราลบภาพเดิมๆของ mg ep ไปได้เลย มิติตัวรถมาในร่าง Station Wagon 5 ประตู ความยาวตัวถังอยู่ที่ 4,600 มิลลิเมตร กว้าง 1,818 มิลลิเมตร สูง 1,543 มิลลิเมตร ระยะฐานล้อยาว 2,665 มิลลิเมตร และระยะต่ำสุดของรถถึงพื้นอยู่ที่ 115 มิลลิเมตร ภายนอกโดยรวมนั้นถูกปรับดีไซน์ใหม่ทั้งหมด ซึ่งทุกคนน่าจะเห็นกันบ่อยแล้วในคลิปที่ผ่านๆมา กระจังหน้าเปลี่ยนเป็นแบบปิดทึบ ไฟหน้าดีไซน์ใหม่ที่ดูเพรียวบางลง เป็น projector lens แบบ LED เปิดปิดด้วยระบบอัตโนมัติ ด้านข้างมาพร้อมกับล้อขนาด 17 นิ้ว หุ้มด้วยยาง 215/50 R17 ราวหลังคาติดตั้งมาจากโรงงาน สามารถรับน้ำหนักได้สูงสุด 75 กิโลกรัม ส่วนด้านหลังมาพร้อมกับไฟท้ายดีไซน์ใหม่แบบ Light Curtain Design ซึ่งเป็น LED เต็มระบบ ภายในตัวรถถูกออกแบบใหม่หมดจด ให้อารมณ์เรียบหรู ดูกว้างขวาง ใช้โทนสีดำตัดกับแถบสีฟ้าเป็นกิมมิค แผงคอนโซลหน้ามาพร้อมกับมาตรวัดดิจิตอลใหม่ขนาด 7 นิ้ว ส่วนหน้าจอมัลติฟังก์ชันนั้นเป็นแบบทัชสกรีนขนาด 10.25 นิ้ว เชื่อมต่อระบบความบันเทิงเต็มรูปแบบทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto ให้เสียงคุณภาพด้วยลำโพง 6 จุด มีพอร์ตเชื่อมต่อ USB 4 จุด เป็นแบบ Type A และ Type C คอนโซลกลางเปลี่ยนเป็นแบบ Double Layer 2 ชั้น มีพื้นที่เก็บของ โดยพื้นที่ชั้นบนนั้นเป็นปุ่มปรับเปลี่ยนเกียร์แบบหมุน ปุ่มเปลี่ยนโหมดการขับขี่ ปุ่มปรับระดับการชาร์จพลังงานกลับเข้าแบตเตอรี่ เบรกมือไฟฟ้า และออโต้เบรกโฮ ส่วนช่องด้านล่างนั้นมาพร้อมกับช่องเชื่อมต่อ USB 2 ช่อง และช่องจ่ายไฟ 12 โวลต์ 1 ช่อง ระบบปรับอากาศของรถนั้นเป็นแบบดิจิตอล พร้อมกับระบบกรองอนุภาค ที่สามารถกรองได้ถึงระดับ PM 2.5 เบาะผู้โดยสารตอนหลังปรับพับได้ 60 ต่อ 40 เพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระได้ถึง 1,367 ลิตร เมื่อพับเบาะแถวหลังลง ส่วนด้านขุมพลังขับเคลื่อนนั้นถูกอัปเกรดใหม่ทั้งหมด มอเตอร์ generation ใหม่แบบ 8 layer Hairpin Permanent Magnetic Synchronous Motor ให้กำลังสูงสุด 177 แรงม้า แรงบิดสูงสุด 280 นิวตันเมตร แบตเตอรี่ใหม่ปรับเพิ่มความจุเป็น 51 กิโลวัตต์ชั่วโมง พร้อมระบบ Liquid Cooling ระบายความร้อน ให้ระยะเดินทางได้ไกลสูงสุด 412 กิโลเมตรต่อชาร์จ ตามมาตรฐาน NEDC จากเดิมที่ทำได้ 380 กิโลเมตร ตัวรถสามารถเปลี่ยนโหมดการขับขี่ได้ 3 รูปแบบ ได้แก่โหมด Normal โหมด Eco และโหมด Sport พร้อมระบบ KERS หรือ Kinetic Energy Recover System สามารถชาร์จพลังงานในระหว่างขับขี่กลับเข้าแบตเตอรี่ โดยสามารถเลือกระดับการชาร์จพลังงานกลับได้ถึง 3 ระดับด้วยกัน ใช้งานได้อย่างอเนกประสงค์ด้วยระบบ V2L หรือ Vehicle to Load ที่สามารถเปลี่ยนรถยนต์ไฟฟ้าคันดังกล่าวเป็นแหล่งจ่ายพลังงานได้ถึง 2,200 วัตต์ สามารถจ่ายไฟให้อุปกรณ์ภายนอกอื่นๆได้แบบสบายๆ ส่วนด้านระบบรีชาร์จพลังงานนั้น ตัวรถรองรับการชาร์จไฟ DC ที่กำลังไฟสูงสุด 87 กิโลวัตต์ สามารถชาร์จจาก 0 ถึง 80% ได้ในเวลาราว 40 นาที ส่วนการชาร์จไฟบ้าน AC นั้น รองรับที่กำลังไฟสูงสุด 11 กิโลวัตต์ ใช้เวลาในการชาร์จประมาณ 5 ชั่วโมง ส่วนด้านราคาจำหน่ายนั้นทาง MG ยังไม่ได้เปิดเผย ซึ่งทางค่ายจะมีการเปิดตัวรถอย่างเป็นทางการ พร้อมประกาศราคาในวันที่ 20 มีนาคม ช่วงงานมอเตอร์โชว์ปลายเดือนนี้ แต่หากให้ทางเราคาดการราคาแล้วก็จากการอัปเกรดแทบทั้งคันของรถ รวมไปถึงการที่ MG ลงทุนเปลี่ยนชื่อใหม่สำหรับการทำตลาดแบบนี้ เชื่อว่าราคาอาจจะมีการขยับขึ้นหลักแสนเมื่อเทียบกับ mg ep ในโฉมเดิม โดยคาดว่าราคาเริ่มต้นนั้นอาจจะเริ่มต้นที่ราว 900,000 บาทเป็นต้นไป ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นรถยนต์ไฟฟ้าที่น่าสนใจ โดยเฉพาะสายครอบครัวที่ต้องการรถไฟฟ้า แต่ไม่อยากได้ความหวือหวาที่มากเกินไป และขุมพลังที่แรงเกินความจำเป็น ส่วนเมื่อเทียบกับราคาแล้วจะคุ้มหรือไม่ก็ต้องขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของแต่ละคน เพื่อนๆล่ะครับ คิดเห็นว่ายังไงกันบ้างสำหรับ New mg ES รถยนต์ไฟฟ้ารุ่นใหม่ของ MG คันนี้ หากเปิดมาในราคาเริ่มต้น 900,000 บาท จะน่าสนใจหรือไม่ คอมเมนต์มาพูดคุยกันหน่อยนะครับ ส่วนใครที่กำลังมองหาหรือต้องการรถมือสอง แนะนำที่ SIA สยามอินเตอร์การประมูล เรามีรถมือสองให้เลือกมากกว่า 4,000 คันต่อเดือน ราคาถูก ออกรถง่ายไม่ยุ่งยากไม่ต้องใช้เงินดาวน์ ใครที่สนใจสามารถกรอกข้อมูลที่ลิงก์ด้านล่าง เพื่อรับคำแนะนำจากเจ้าหน้าที่ได้เลยครับ